ไม่มีดนตรีเลย เมืองนั้นไม่เพลิดพิสมัย เมืองใดไร้ธรรมอำไพ เมืองนั้นบรรลัยแน่
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพพี่น้องสมัชชาประชาชนแห่งประเทศไทยพี่น้องเครือข่าย แนวร่วมคนไทยรักชาติรักษาแผ่นดินนะครับที่ทำภารกิจคนไทยอยู่ในเวลานี้นะครับพบกับรายการสู้เพื่อบ้านเมืองประจำวันพุธกับผู้ทรงคุณวุฒิพลตรีดร.อนุชาติบุญนาคนะครับสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับ
ท่านเดินทางไปต่างประเทศ
ครับ
แล้วมีเวลาที่จะต้องมานั่งพูดคุยเล่าเรื่องให้พี่น้องประชาชนฟังจริงๆแล้วมีเรื่องความมั่นคงภายในประเทศกับความมั่นคงระหว่างประเทศ ซึ่งในประเทศวันนี้ก็มีเรื่องการแต่งตั้งโยกย้ายโผทหารแล้วก็นายกก็ได้ลงไปที่ภาคใต้ ส่วนเรื่องความมั่นคงระหว่างประเทศก็มีเรื่องของอิหร่านก็เลยอยากจะ ฟังความเห็นท่านอาจารย์นิดหนึ่งว่าอิหร่านตอนนี้มันมีประเด็นข่าวเมื่อวันที่ 4 กันยายน ว่าอิหร่านวางแผนโจมตีฐานทัพสหรัฐในตะวันออกกลาง เพื่อตอบโต้ในกรณีที่ถูกอิสราเอลโจมตีโรงงานนิวเคลียร์ แม้ว่าสหรัฐอาจไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับรัฐยิวแต่ผู้นำติดอาวุธฮัซบุลเลาะห์ในเลบานอนก็มีส่วนในการที่จะหนุนหลังอิหร่าน ขณะเดียวกันทางอิสราเอลก็มีข่าวที่มีการพูดถึงกรณีที่วอชิงตันตกลงอย่างลับๆกับอิหร่านเพื่อหวังปลีกตัวออกจากสงครามระหว่างอิสราเอลกับอิหร่าน ตกลงแล้วเรื่องนี้ มีเขาว่าเป็นจริงไหมครับหรือว่าเป็นการปล่อยข่าวสองด้าน
อ๋อครับขอบพระคุณครับที่กรุณาถามคำถามนี้คือเรื่องในประเทศก็คงท่านผู้ชมก็คงได้ฟังอยู่ทุกวันนะฮะ
ครับ
แต่ว่าเรื่องต่างประเทศเนี่ยเป็นเรื่องที่มีผลต่อความสันติภาพของโลกเลย ที่กรณีของอิหร่านเนี่ยถ้ามองในแง่ทางด้านการทหารเนี่ยเราจะเห็นได้ชัดเจนว่าให้การเตรียมการเพื่อตอบโต้การลุกลามรูปแบบต่างๆเนี่ยทหารต้องทำอยู่แล้ว
ครับ
เราเรียกว่าการทำจำลองยุทธหรือว่ายุทธกีฬาสมัยก่อนหรือ War Games War Game เนี่ยต้องทำทุกรูปแบบยกตัวอย่างเช่นเรื่องการโจมตีอ่าวเพิร์ลฮาร์เบอร์ของสหรัฐอเมริกาเนี่ยก่อนที่ญี่ปุ่นจะโจมตีในปี 1941 เนี่ยมีการทำ War Game ก่อนหน้านั้นร่วม 5 ปี
ครับ
โดยกำหนดและชัดเจนเลยครับว่าถ้าญี่ปุ่นทำการโจมตีอ่าวเพิร์ล ญี่ปุ่นจะต้องดำเนินการอย่างไร ตอร์ปิโดที่สมัยนั้นไม่สามารถจะยิงในระยะตื้นได้คือมันกินน้ำลึกพอสมควรเนี่ยแต่อ่าวเพิร์ลมันตื้นฉะนั้นตอร์ปิโดในยุคนั้นก็ไม่สามารถจะใช้การได้ถ้าหากไม่มีการดัดแปลง
ครับ
ในแผนการจำลองยุทธเนี่ยก็บอกว่าถ้าญี่ปุ่นจะใช้การโจมตีกองเรือสหรัฐอเมริกาก็จะต้องมีการดัดแปลงอาวุธต้องมีการเช็คเรื่องการข่าวเรื่องที่ตั้งของกองเรือ บรรทุกเครื่องบินและกองเรือหลัก
ครับ
แล้วญี่ปุ่นทำตามนั้นทุกประการ การทดสอบ war game นี้ทำโดยวิทยาลัยการทัพเรือของสหรัฐอเมริกา แต่ว่าปรากฏว่าอันนั้นก็เป็นบทเรียนอยู่ในโรงเรียน ซึ่งไม่ค่อยมีใครใส่ใจนัก กรณีนี้ก็เช่นเดียวกันครับกรณีของอิหร่านเนี่ยในการเตรียมการรับมือการโจมตีต่างๆเหล่านี้มันต้องทำอยู่แล้ว
ครับ
ประเทศไทยเราก็มี เราจะมีแผนเผชิญเหตุ ถ้าเราปะทะกันกับประเทศนั้นประเทศนี้จะทำยังไง อันนี้นะครับก็สำหรับประเทศไทยนิดหนึ่งว่าเราก็เคยคุยกันในหมู่ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ของกองทัพบางคนที่เป็นเพื่อนฝูงกันเนี่ยว่า เมื่อก่อนเนี่ยแผนการเหล่านี้ นักการเมืองที่เข้ามาควบคุมรัฐบาลเขาจะต้องทราบ
ครับ
แต่เมื่อก่อนเราไม่เคยมีปัญหาว่านักการเมืองเราเนี่ยไปเป็นที่ปรึกษาฮุนเซน หรือว่าแปรพัก
<laughs> ครับ
แต่ปัจจุบันเนี่ยมันมองได้ทุกมุมเลย เพราะเราไม่ทราบนักการเมืองของเราเนี่ยปัจจุบันเนี่ยระดับคุณธรรมจริยธรรมมันไม่เหมือนสมัยก่อน ไปเป็นที่ปรึกษาของประเทศที่มีท่าทีคุกคามกับประเทศไทยก็ทำได้ ยกกลุ่มไปกอดคอกับครอบครัวของฝ่ายที่แสดงท่าทีไม่ดีกับเราก็ทำได้ แล้วถ้าเกิดมันเอาความลับต่างๆ ที่เขารู้ในฐานะในตำแหน่งหน้าที่นั้น ไปขายให้กับข้าศึกล่ะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ข้าราชการประจำเนี่ยเราก็กลัวนะครับ
ครับ
และไม่ใช่เป็นการกลัวที่เลื่อนลอยใช่ไหมครับท่านไตรเลิกหรือท่านผู้ชมคงจะมองเห็นภาพนี้ที่อิหร่านกระทำการอย่างนี้ก็เป็นการทำในภาวะปกติที่ต้องเตรียมแล้ว
ครับ
แต่ว่ามันมีสิ่งบอกเหตุอีกอันหนึ่งว่ามันอาจจะมี เหตุการณ์นอกเหนือจากนั้นจากท่าทีของอิสราเอลคืออิสราเอลเนี่ยแสดงบทชัดเจนตั้งแต่ก่อตั้งประเทศขึ้นมา หลังจากสงครามโลกครั้งที่2ยุติลงในปี 1945 เขาตั้งประเทศในประมาณปี 1946-47 แล้วก็เขาก็ได้รับการกดดันคุกคามจากประเทศรอบบ้าน เขามีโอกาสเข้าโจมตีก่อนที่ยกตัวอย่างในสงคราม 6 วัน
ครับ
สงคราม 6 วันนี้เขาทราบว่าประเทศอาหรับ 6 ประเทศรอบประเทศเขาจะทำการโจมตีประเทศเขา แต่เขาชิงดำเนินการก่อน แล้วจะทำอย่างไรล่ะ ประเทศที่มีกำลังรบแค่เล็กน้อยเท่านั้นเอง มีกำลังประชากรแค่ 3 ล้าน
ครับ
กับประเทศอาหรับรอบข้างที่กับประชากรรวมกันถึง100 กว่าล้านคน ทำไงจะต้องชนะให้ได้ ก็คือการทำลายกำลังทางอากาศ ในทะเลทรายเนี่ยมี2อย่างนั้นนะเครื่องบินกับรถถัง
ครับ
ถ้าทำลาย2กำลังหลักนี้ได้แล้วกับทหารราบมีประโยชน์น้อย เขาก็ทำลายสนามบินของอียิปต์ของซีเรีย จนทั้งไม่สามารถจะส่งเครื่องบินขึ้นได้นั้นภายใน 6 วันเนี่ยอิสราเอลกลับครองอากาศเขาได้รับชัยชนะได้พื้นที่มากมายในยุคนั้น แล้วก็เป็นพื้นที่ที่ยึดครองต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบันนี้ ครับว่ากรณีของอิสราเอลเนี่ยเขาทำท่าทีแบบนี้
ครับ
เมื่อมีการยึด สายการบินแอร์ฟรานซ์โดยอูกันดาในยุคของอีดีอามินเนี่ย ยึดครองไปแล้วก็จับตัวประกันชาวอิสราเอลไปขังไว้ที่กรุงกัมปาลา
ครับ
อิสราเอลส่งเครื่องบิน 430 ทำการยึดสนามบินเอนเทเป้ แล้วก็ช่วยเหลือตัวประกันออกมาได้ทั้งหมดยกเว้น1คน คือนางดอร่าซึ่งป่วย อูกันดาส่งไปรักษาที่โรงพยาบาลก็ช่วยมาไม่ได้ติดอยู่ในโรงพยาบาล
ครับ
ต่อมาเขาก็มีการทำการฆ่าดร.บู ดร.บูเนี่ยเป็นวิศวกรที่เก่งเรื่องปืนใหญ่กับกระสุนปืน กระสุนปืนของดร.บูเนี่ยใช้กันในกองทัพทั่วโลกกองทัพไทยก็ซื้อมาใช้ ปรากฏว่าดร.บูไปผลิตอาวุธชนิดหนึ่งที่ร้ายแรงมากที่สุดและไม่เคยมีใครผลิตมาก่อนในโลกคือ super gun คือปืนใหญ่ที่ยิงไกลที่สุด
ครับ
และยิงเป็นร้อยไมล์ซึ่งไม่เคยมีการผลิตมาก่อนเลย โดยซัดดัมเนี่ยว่าจ้างไปดร.บูผลิตเกือบสำเร็จแล้วผลิตต้นแบบมาแล้วเรียกว่าเบบี้บาบิโลน
ครับ
ทดลองยิงเรียบร้อยก็จะผลิตปืนตัวจริงขึ้นมาแล้วก็ปรากฏว่าอิสราเอลปล่อยไม่ได้เขาส่งคำเตือนไปนะไปขู่ครอบครัวดร.บูไปขู่ตัวเขาเองข่มขู่ต่างๆดร.บูไม่หยุดเพราะว่าก็คงเป็นเหมือนกับนักวิทยาศาสตร์ที่อยากจะดูเหมือนกันว่าฉันจะทำได้ไหมทำนองนั้นนะ
ครับ
ก็เลยถูกฆ่าตายที่กรุงบรัสเซลส์ก็สังหรณ์กันว่าอิสราเอลคงจะกระทำการฆาตกรรม
ครับ
เร็วๆนี้นายยัสเซอร์อาราฟัต ที่เพิ่งตายไปประมาณ 4-5 ปีก่อนนะฮะก็ปรากฏรื้อฟื้นกันมาว่าเอ๊ะถูกฆ่าตายหรือเปล่าด้วยสารกัมมันตภาพรังสีหรือเปล่ามีการไม่กี่เดือนนำเสื้อผ้าอาราฟัตมาพิสูจน์ก็พบสารกัมมันตภาพรังสีในปริมาณสูงกว่าปกติ
ครับอืม
ก็ตั้งสมมติฐานไว้เหมือนกันว่าอาจจะถูกลอบสังหารเหมือนกัน เหตุการณ์เหล่านี้จะเห็นได้ว่าอิสราเอลพร้อมจะทำการใช้กำลังต่ออิหร่าน เพราะอิหร่านแสดงท่าทีคุกคามมากนะฮะอิหร่านประกาศไว้เลยว่าจะลบประเทศอิสราเอลออกจากแผนที่โลก แล้วก็ต่อต้านอเมริกาโดยที่ไม่หวั่นเกรงเลยนะประธานาธิบดีของเขาอาบูเนจาดเนี่ยเขาแสดงท่าทีแข็งกร้าวมากแล้วก็เขาผลิตอาวุธนิวเคลียร์ได้มาตั้งแต่ปี
ครับ
47-48 ตอนนี้ว่าปัญหาของอาวุธนิวเคลียร์เนี่ยนอกจากการผลิตได้แล้วมันไม่ใช่แค่นั้นการนำส่งนี่สำคัญกว่าเพราะอาวุธนิวเคลียร์ไม่ยากการผลิตขีปนาวุธระยะไกลที่มีความแม่นยำสูงเนี่ยเขาพัฒนาไปเรื่อยๆโดยที่เขามีองค์ความรู้ที่แลกเปลี่ยนกับเกาหลีเหนือ
ครับ
เกาหลีเหนือก็ผลิตไอ้ขีปนาวุธระยะไกลปัจจุบันนี้คุกคามในพื้นที่สหรัฐอเมริกาอย่างน้อยที่สุดก็คือ阿拉สก้าเนี่ยต้องโดนแน่ๆแล้ว
ครับ
เขาก็ผลิตมาจากสกัดของสหภาพโซเวียตแล้วก็พัฒนาของว่าเป็นราดองเป็นปูดองของเขานะครับและเทคโนโลยีอันนี้เขาถ่ายทอดให้ปากีสถานและก็อิหร่าน แต่นั้นก็เหตุการณ์ที่ อิสราเอล หรือว่าเตรียมการที่โจมตี อิหร่านเตรียมการจะโจมตีฐานทัพสหรัฐตอบโต้ของอิสราเอลนั่นนะมันเป็นไปเรื่องจริงเป็นไปได้และจะต้องเป็นอย่างนั้นด้วยนะถ้าเขาวางแผนทางทหารเหมือนปกติทั้งหลายต้องทำอย่างนี้ครับ
ครับ ทีนี้มันเป็นข่าวที่ออกมาในวันเดียวกันทั้งรอยเตอร์ทั้งกรณีของหนังสือพิมพ์อิสราเอลโดยเฉพาะเรื่องที่ว่า อิหร่านวางแผนในการโจมตีสหรัฐเนี่ยโดยหลักก็ไม่ได้เจตนาจะโจมตีฐานทัพสหรัฐ แต่เนื่องจากสหรัฐเนี่ยไปสนับสนุนอิสราเอลและอิสราเอลก็กระจายข่าวเรื่องที่ว่าอิหร่านเนี่ยขณะนี้กำลังที่จะใช้อาวุธนิวเคลียร์เนี่ยพัฒนาจนกลายเป็นอาวุธร้ายแรงแล้วเป็นอันตรายต่อโลกต้องการให้ข่าวเรื่องนี้เนี่ยมีการจัดการโดย UN โดยประชาคมโลกให้จัดการกับอิหร่านโดยเด็ดขาดซึ่งกรณีแบบนี้เนี่ยเป็นกรณีที่ทางอิสราเอลเปิดเกมรุกใช่ไหมครับ
ครับเขาก็ต้องใช้ทุกวิธีทาง
ครับ
ทั้งทางการทูตและการทหารเขาอาจจะเป็นการตีปลาหน้าใสด้วยเพราะอย่าลืมว่าผู้สมัครแคนดิเดตประธานาธิบดีคนต่อไปเนี่ย
ครับ ครับ
ไปหาเสียงที่ประเทศอิสราเอล นะฮะแทนที่
โอบามาก็ไป <laughs> ครับ
หาเสียงให้ประเทศในตัวเองนะฮะเพราะ
ครับ
คนที่มีสิทธิ์เลือกก็คือประชาชนชาวอเมริกันทำไมต้องไปหาเสียงที่อิสราเอลด้วย
ครับ
ก็เพราะว่า ฐานเสียงของประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาทุกยุคทุกสมัยเนี่ยมาจากชาวยิวที่อยู่ในสหรัฐอเมริกา
ครับ
พวกนายธนาคารพวกคหบดีต่างๆผู้ประกอบกิจการชั้นสูงเนี่ยพวกนี้เขา อุทิศเงินให้กับพรรคการเมืองได้โดยถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็มีส่วนในการกำหนดทิศทางนโยบายต่างประเทศของสหรัฐอเมริกา
ครับ
ในตั้งแต่แรกเลยตั้งแต่ยุคการตั้งประเทศอิสราเอลได้เนี่ยประเทศนี้ตั้งขึ้นได้ก็เพราะว่านักล็อบบี้ของยิวที่อยู่ในอเมริกานั่นเองแล้วก็สืบเนื่องมาจนถึงปัจจุบันนี้ครับ
ทีนี้มันมีภาพซ้อนว่ากรณีที่ทางอิหร่านวางแผนโจมตีฐานทัพอเมริกาเนี่ย แต่ก็มีข่าวว่ามีการไปแอบคุยกัน
ครับ
ระหว่างอเมริกากับอิหร่าน ซึ่งตรงนี้มันทำให้อิสราเอลไม่ไว้ใจไหมครับ
ก็คงจะเป็นอย่างนั้นนะครับอิสราเอลเนี่ยเขายืนพิงอเมริกามากก็ไม่ได้เขาทราบว่าไม่ทราบว่าเมื่อไหร่จะมีการเปลี่ยนนโยบาย
ครับ
เพราะอเมริกาก็พิสูจน์ให้ทั้งโลกเห็นแล้วว่าตัวเองพลิกได้ตลอดเวลายกตัวอย่างเช่นในสงครามเวียดนามเนี่ย ประเทศไทยไปรบร่วมกับเขา แต่อยู่ๆเขาถอนกับเราจากเวียดนามโดยที่ไม่บอกเราสักคำไม่ปรึกษาด้วยแล้วเราก็ปล่อยเราเหวอไปคนเดียวนี่เขาเคยทำมาแล้วแล้วก็ทำอยู่ตลอดเนื่องจากดูผลประโยชน์ของประเทศเป็นหลักแต่ก็ตามนะผมยังเชื่อว่าเขาต้องเกรงใจฐานเสียงของเขาที่เป็นคนยิวในอเมริกาอาจจะเพียงแต่ลด
ครับ ครับ
tension ลงหรือว่ามีการหน่วงเวลาหรือดูท่าทีของอิหร่าน ว่าจะมีทิศทางยังไงบ้างการแข็งกร้าวเหล่านี้จะเปลี่ยนแปลงไปได้ไหมเพราะนอกจากสหรัฐอเมริกาจะหวาดเกรงอิสราเอลจะหวาดเกรงแล้วเนี่ยประเทศมุสลิมเองก็ไม่ได้ชอบอิหร่านนัก
ครับ
ยกตัวอย่างเช่นซาอุดิอาระเบียหรือประเทศที่สหรัฐอเมริกาหนุนหลังเพราะอิหร่านเนี่ย
ตุรกีครับ
ครับอิหร่านนี่เป็นประเทศที่มีการใช้กฎหมายอิสลามปกครองซึ่งประเทศอื่นที่แม้จะเป็นประเทศมุสลิมแต่ว่าปกครองโดยกษัตริย์เนี่ย
กาตาร์ครับ
ก็ไม่พอใจถ้าหาก กฎหมายอิสลามแพร่ระบาดไปสู่ประเทศเขายกตัวอย่างซาอุดิอาระเบียเนี่ย จะเห็นได้ว่าราชวงศ์ปาลวีของอิหร่าน ก็ต้องสละไม่ใช่ต้องลี้ภัยไปอยู่สหรัฐอเมริกาจนไปสิ้นพระชนม์ที่นั่น
ครับ
แล้วการใช้กฎหมายอิสลามก็ทำให้ชนชั้นสูงเนี่ยเสียฐานะอำนาจไปรายได้ความมั่งคั่งก็สูญเสียไปซึ่งประเทศที่ปกครองแบบอย่างซาอุดิอาระเบียก็ย่อมจะไม่ยินยอมถึงหันไปหาอเมริกามากยิ่งขึ้น
ครับ
ครับ
ทีนี้การที่อเมริกาโดยเฉพาะประธานาธิบดีที่กำลังเป็นอยู่แล้วก็กำลังจะลงสมัครสมัยสองเนี่ย มีการคุยทางหนึ่งกับอิสราเอล แต่อีกทางหนึ่งก็คุยกับอิหร่านมันมีเวทีให้คุยนะครับว่าจะต้องมีการเจรจาช่วงนี้อย่ามาทำลายกลุ่มธุรกิจของอเมริกาในช่วงนี้นะมันจะเกิดเรื่องต่อการเลือกตั้งมันมีเวทีในการพูดคุยหรือว่าแอบคุยกันแล้วมีคนไปรู้ครับ
คงไปเป็นขั้นต้นอาจจะเป็น dialogue พื้นๆนะครับก็เหมือนที่อย่างเมื่อ2
ครับ
เดือนที่ทักษิณ
ครับ
ไปมาเลเซียนะฮะใช่ไหมครับมีข่าวมาแล้วผมก็ถามทางข้อมูลทางภาคใต้ก็ทราบว่าเป็นเรื่องจริง
ครับ
มีการประสานงานให้กับผู้นำพวก BRN Coordinate มาพบกันเพื่อ ขอให้เหตุการณ์เบาลงไปหน่อยในช่วงที่รัฐบาลที่เขาชักใยอยู่เนี่ยบริหารมันก็เป็นเวทีหนึ่งเหมือนกัน
อืม
แต่ว่าดีไหมหรือไม่ดีไหมก็อยู่ที่ว่าผลลัพธ์มันเป็นยังไง
ครับ
ถ้าผลลัพธ์มันลงมาด้วยความสงบมากขึ้นโอเคมันก็ดี แต่ว่าระยะยาวก็ต้องดูอีกแง่หนึ่งแต่ว่าในยุคของทักษิณเคสเปรียบเทียบเนี่ยก็ไม่ประสบความสำเร็จ
ครับ
อย่างที่เห็นเรามีการโจมตีทางสัญลักษณ์มากมายเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี้นะครับก็เช่นเดียวกันนะ อเมริกาเนี่ยก็อาจจะมีประตูหลังที่จะคุยไม่ว่าจะเป็นกลุ่มก่อการร้ายกลุ่มเผด็จการต่างๆที่เขาอ้างว่าเขาต่อต้านอย่างรุนแรงเนี่ยก็มีประตูหลังเสมอยกตัวอย่างในปากีสถานซึ่งรัฐบาลเป็นรัฐบาลเผด็จการปกครองโดยทหารในพลมูชาราฟนี่ก็ปฏิวัติ
ครับ
ไล่นายนวัชชลิฟออกจากตำแหน่ง
<laughs> ครับ
เหตุที่ไล่นวัชชลิฟซึ่งเป็นประธานาธิบดีที่ถูกเลือกตั้งออกจากตำแหน่งก็เพราะว่ามูชาราฟจะถูกปลดก็เหมือนกับเคสเราในสมัยรสช.ก็เช่นเดียวกันเธอจะปลดฉันฉันก็จัดการเธอก่อนนะอันนี้ก็เหมือนกันอเมริกาเขาประณามอยู่พักเดียวแต่พอปัจจุบันนี้มีผลประโยชน์ร่วมกันปากีสถานยอมให้อเมริกาไปใช้พื้นที่ต่างๆในการปรามกลุ่มก่อการร้ายเขาก็ทำเป็นหลับหูหลับตาเสียเป็นต้นนะครับในเวทีเนี่ยมันหาได้ตลอดเวลาถึงแม้ท่าทีข้างนอกจะเป็นยังไงก็ตามนะครับสามารถจะปรับได้
ทีนี้ทางโอบามาเองเนี่ยเขาได้ให้มีการพูดแล้วก็ยืนยันต่อสาธารณะว่า วอชิงตันมีหน้าที่รักษาความปลอดภัยให้แก่อิสราเอล ชาติพันธมิตร และขัดขวางอิหร่านจากการครอบครองอาวุธนิวเคลียร์ แต่อย่างไรก็ตามก็เรียกร้องอิสราเอลว่าให้ยับยั้งชั่งใจต่อการโจมตีใดๆต่อที่ตั้งนิวเคลียร์ของอิหร่านและให้เวลาแก่มาตรการคว่ำบาตรและแนวทางทางการทูตให้มากขึ้นคำพูดโอบามาตรงนี้เพื่ออะไรครับ
ก็คงต้องออมชอมเพราะว่าสั่งก็ไม่ได้รู้ว่ายิวเนี่ยสั่งไม่ได้แล้วยิวก็มีนิวเคลียร์เหมือนกัน
ครับ ครับ ครับ
เราคาดการณ์ว่าเขามีมาประมาณเกิน10 ปีแล้วนะในวงการต่างๆแต่เขาไม่เคยประกาศออกมาไอ้ขีปนาวุธระยะไกลเขาก็มีการสร้างขึ้นมาเหมือนกันครับ
ครับ
ไอ้เทคโนโลยีของยุทโธปกรณ์ของอิสราเอลเนี่ยมันได้รับการออกแบบมาเฉพาะในพื้นที่นั้น ไม่เหมือนกับอาวุธของอเมริกันซึ่งเป็นแบบกลางๆมาตรฐาน
ครับ
ยกตัวอย่างเช่นเรื่องอาวุธในการปราบปรามกลุ่มก่อการร้ายเนี่ยเขามีการสู้รบในเมืองเนี่ยปืนเขาสามารถจะงอได้60 องศา
ครับ
เพื่อจะแหย่มาที่มุมตึกโดยที่คนยิงหลบอยู่ข้างหลัง ไม่ต้องโผล่หน้าออกมาเล็ง
ครับ
ซึ่งอาวุธแบบนี้คนไทยไม่เคยเห็น นะผมก็เคยเห็นแต่ในรูปภาพไม่เคยเห็นของจริง
ครับ
ก็เคยคุยกับทหารอิสราเอลก็ถามเขาเหมือนกันถ้าทำไมอยู่